ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้เดินทางมาถึงวันที่ 7 พฤศจิกายนนะเอาผลบอลเมื่อคืนก่อน ผลบอลเมื่อคืนก็แฮตทริกเลยนะสำหรับทั้งไอ้นิโคลัสแจ็กสันและก็ทาง Soccer Sniper นะ Soccer Sniper นะถ้าใครติดตามช่องผมมานานนะมันจะไม่ค่อยเห็นนะที่ผิดติดต่อกัน 3 วันแล้วก็เป็นบอลพรีเมียร์ลีกทั้งหมดนะไล่ตั้งแต่ไอ้ทางฟูแล่มวันเสาร์นะลิเวอร์พูลวันอาทิตย์ แล้วเมื่อคืนก็มาเป็นไอ้น้องไก่สเปอร์นะ3วันเสียหมดเลยนะแล้วเมื่อคืนก็นิโคลัสแจ็กสันแฮตทริกด้วยนะทางสเปอร์ต่ออยู่ปอนะผมให้เลือกต่อไปทางสเปอร์นะแล้วก็ทางทีมเยือนนะเชลซีดาร์บี้แมตช์ลอนดอนนะมายิงสเปอร์ไปได้4-1นะแจ็คสันจากฝืดจัดๆเลยนะมายิงแฮตทริกได้ก็ด้วยที่สเปอร์โดนใบแดง2ใบแหละเนาะไอ้นี่มันโดนใบแดงบ่อยจริงๆนะไอ้โรเมโรนะเซนเตอร์ของสเปอร์นะพอมาโดนใบแดงตัวหนึ่งและอูโดกี้มาโดนเหลือง2อีกก็เละไปเลยนะเล่น9คนนะทางเชลซีก็ยำใหญ่เลยนะ4-1ก็เสียไปนะสำหรับฟุตบอลเมื่อคืนนะเสีย3วันติดเลยนะสำหรับพรีเมียร์ลีกนะวันนี้เลย เป็นช่วงกลางสัปดาห์นะก็ต้องเปลี่ยนทางทิศทางลมทิศทางโต๊ะทิศทางนั่งกันบ้างนะวันนี้เปลี่ยนมาเป็นฟุตบอลยุโรปบ้างวันนี้เลือกคู่นี้มานะเป็นคู่ระหว่างทางดอร์ทมุนด์เจอกับทางนิวคาสเซิลนะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มรอบแรกนะนัดที่4นะวันนี้เล่นกันที่บ้านของดอร์ทมุนด์นะสนามซิกนัลอินดูนาพาร์คเตะกันเวลาตี 3เดี๋ยวก่อนที่จะมาดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างดอร์ทมุนด์เจอกับนิวคาสเซิลก็ขาประจำนะกลุ่มนี้นะตั้งแต่เปิดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้มาพูดถึงกลุ่มนี้ทุกนัดนะเพราะว่ากลุ่มนี้มันเป็น group of death จริงๆนะมีดอร์ทมุนด์มีทางนิวคาสเซิลมีเปเช่แล้วก็มีมิลานนะ4ทีมนะตอนนี้ก็เกิดอาการงูกินหางกันมั่วซั่วไปหมดเลยนะตอนนี้จากนิวคาสเซิลว่าดีๆก็ไม่แน่แล้วนะตอนนี้ เปเช่แรงขึ้นมาเดี๋ยวค่อยไปดูตรงตารางคะแนนแล้วกันอ่ะวันนี้เล่นกันที่บ้านของดอร์ทมุนด์นะวันนี้นัดที่4นัดที่3กับนัดที่4เนี่ยจะเล่นคู่เดิมนะผัดกันเหย้าผัดกันเยือนเนาะนัดที่แล้วดอร์ทมุนด์ไปเล่นบ้านของนิวคาสเซิลมาแล้วนัดนี้นิวคาสเซิลก็ต้องมาเยือนดอร์ทมุนด์บ้างในนัดที่4เนาะอุณหภูมิที่ดอร์ทมุนด์วันนี้10องศาแล้วก็ดูเหมือนจะมีฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อยด้วยนะก็เป็นอุณหภูมิทั่วไปของทางฝั่งยุโรปตอนนี้นะช่วง winter นะเข้าหน้าหนาวของยุโรปและอุณหภูมิก็จะเหลือเลขตัวเดียวนะอุณหภูมิประมาณ 8-10 องศาเนาะมาดู head to head ของคู่นี้กันหน่อย ก็เจอกันครั้งเดียวก็คือนัดที่แล้วนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์บุกไปชนะนิวคาสเซิลได้ถึงบ้านเลย1-0นะก็ head to head ของคู่นี้มีนัดเดียวนะก็คือนัดที่แล้วเนาะดอร์ทมุนด์ดีกว่านะ มาดูตารางคะแนนในกลุ่มนี้กันหน่อยพลิกผันกันเยอะเลยนะ เปเช่ จากที่แพ้นิวคาสเซิลมาก็นึกว่าจะไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงแล้วนะหลังจากแพ้นิวคาสเซิลก็ชนะมา2แมตช์ติดนะก็มี6แต้มเต็มนะจาก3แมตช์นะส่วนนิวคาสเซิลนี่ชนะ1เสมอ1แพ้1มี4แต้มดอร์ทมุนด์เหมือนกันนะชนะ1เสมอ1แพ้1มี4แต้มส่วนเอซีมิลานนี่ยังไม่ชนะใครเลยเสมอ2แล้วก็แพ้1นะมีแค่2แต้มเท่านั้นเองแต่ก็ยังตัดอะไรไม่ได้เพราะโอ้โหมันงูกินหางตัดกันมั่วไปหมดนะนิวคาสเซิลไปชนะปารีสปารีสมาชนะดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์มาชนะนิวคาสเซิลนะก็วนกันอยู่3ทีมยกเว้นมิลานนะไปโดนเขาเชือดโดนเขายันเสมอตลอดนะมิลานมันเอาจริงๆทางทฤษฎีนี่มันก็ยังพอมีทางเป็นไปได้นะสำหรับมิลานนะเพราะว่าถ้าชนะ2นัดที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น8แต้มนะก็มีโอกาสเข้ารอบนะแต่ว่าดูแล้ว มิลานไม่มีทรงเลยนะจะมาลุ้นกันเฉพาะ3ทีมบนดีกว่านะเปเช่นิวคาสเซิลแล้วก็ดอร์ทมุนด์นะตอนนี้ยังนัวเนียนัวเนียกันอยู่นะมีแต้มห่างกันแค่แต้ม2แต้มเท่านั้นเองนะตอนนี้เจ้าบ้านดอร์ทมุนด์อยู่ที่3แล้วก็นิวคาสเซิลอยู่ที่2นะคู่นี้มีผลนะมันถ้าสมมุติแต้มเท่ากันเนี่ยมันต้องมาดู head to head ที่เจอกันด้วยนะแต่ตอนนี้ดอร์ทมุนด์อยู่ที่3นะลูกได้เสียไม่ดีนะลูกได้เสีย -1 ส่วนทางนิวคาสเซิลลูกได้เสียดีกว่านะบวก2ตอนนี้นิวคาสเซิลก็อยู่ที่2ดอร์ทมุนด์อยู่ที่3นะแต้มเท่ากัน4แต้มนะไอทางนิวคาสเซิลดีกว่าในลูกได้เสียเนาะมาดูฟอร์ม6แมตช์หลังสุดกันหน่อย6แมตช์หลังสุดของเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์นัดล่าสุดเป็นแดกาเซเกอร์นะไม่ดีเลยนะไปโดนบาเยิร์นมิวนิก บุกมาอัดถึงบ้านเลย4-0ฟอร์มล่าสุดไม่ดีนะดอร์ทมุนด์โดนบาเยิร์นอัดไป 4-0 ก่อนหน้านั้นมีชนะฮอฟเฟนไฮม์ 1-0 เสมอแฟรงก์เฟิร์ต 3-3 แล้วก็มีบุกชนะนิวคาสเซิลไป 1-0 นะ6แมตช์ล่าสุดชนะ4เสมอ1แพ้1แพ้1ก็มาแพ้นัดล่าสุดนี่แหละนะแต่ก่อนหน้านั้นนี่ run มา5นัดติดไม่แพ้เนาะส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลชนะ3เสมอ2แพ้1ใน6แมตช์หลังสุดนะ2แมตช์หลังสุดนี่โชว์ฟอร์มแจ๋วเลยนะจากที่ แพ้ดอร์ทมุนด์ในวันนั้นนะก็มาเสมอวูฟแล้วก็2นัดหลังสุดที่ว่าแจ๋วนี่ก็คือชนะแมนยู 3-0 ในคาราบาวครับแล้วก็เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ชนะทางอาร์เซนอลไปได้1-0นะ clean sheet ทั้ง2แมตช์เลยตรงนี้สวยเลยนะนิวคาสเซิลจริงๆอ่ะคือก่อนที่จะแพ้ดอร์ทมุนด์เนี่ยก็เป็นฟอร์มดีมาเรื่อยๆนะแต่ก็อยู่ดีสะดุดแพ้ดอร์ทมุนด์นะวันนั้นเล่นในบ้านด้วยนะนัดนี้เหมือนกันนะโอ้โหก่อนหน้าที่จะมาเจอดอร์ทมุนด์ในนัดนี้ก็ไม่แพ้ใครมา3นัดติดแล้ว2นัดหลังนี่ชนะสวยมาเลยนะชนะแมนยูกับชนะอาร์เซนอลนะแล้วก็มาเจอกับดอร์ทมุนด์ในนัดนี้ก็ต้องมาดูอีกทีว่า นิวคาสเซิลจะ run ฟอร์มที่ดีอย่างต่อเนื่องได้หรือเปล่าเนาะอ่ะมาดูฟอร์มกันเป็นทีมเหย้าทีมเยือนกัน ดอร์ทมุนด์เวลาเล่นในบ้านจากดีๆนะมาแพ้นัดล่าสุดนัดเดียวนะใน 6 แมตช์หลังสุดเนี่ยคือฟอร์มไม่แย่เลยนะสำหรับดอร์ทมุนด์เล่นในบ้าน 6 แมตช์หลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 มาแพ้ 1 ก็คือแพ้บาเยิร์น 4-0 นะโดนแฮร์รี่เคนแฮตทริกไปเนาะส่วนทางนิวคาสเซิลเวลาออกไปเยือน 5 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะชนะ 2 แล้วก็เสมอ 3 นะมีเสมอมิลาน 0-0 ชนะเชฟยู 8-0 เสมอเวสต์แฮม 2-2 เสมอวูฟ 2-2 แล้วก็ชนะแมนยู 3-0 นะผลงานการเป็นทีมเยือนถือว่าโอเคเลยสำหรับนิวคาสเซิลในช่วงนี้เนาะจะมี เป๋ก็เนี่ยนัดเจอไบรตันเนี่ยที่เยือนและเป๋ไป 3-1 นะแล้วก็มีแพ้ดอร์ทมุนด์ 1-0 นะนอกนั้นก็เก็บมาได้หมดนะทั้งแมนยูทั้งแมนซีทั้งอาร์เซนอลเนาะนิวคาสเซิลเนาะ ก็ไม่ได้ถึงกับช่วงแย่อะไร มันก็เหมือนกับดอร์ทมุนด์แหละดอร์ทมุนด์ก็แพ้ทีมเดียวเนี่ยแหละแพ้ไอ้ทางบาเยิร์นนัดล่าสุดแต่ฟอร์มโดยรวมก็ไม่ถึงกับแย่อะไรนะก็ถือว่าฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่เนาะมาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน ทางดอร์ทมุนด์15 เกมยิงได้ 28 เสีย 18 นะส่วนนิวคาสเซิล16 เกมยิงได้ 35 เสีย 13 นะตัวเลขของทางนิวคาสเซิลดูดีกว่าดอร์ทมุนด์ทั้ง 2 อย่างนะทางเกมรุกนี่ยิงได้ 2 ลูกกว่าๆเลยส่วนดอร์ทมุนด์นี่ยิงได้ลูกแก่ๆเท่านั้นเองส่วนทางประตูเสียนะดอร์ทมุนด์เสีย 1.2 ประตูต่อนัดส่วนนิวคาสเซิลเสียแค่ 0.8 นะไม่ถึง 1 ประตูนะก็เป็นตัวเลขของทางนิวคาสเซิลที่ดีกว่านะทั้งเกมรุกและก็เกมรับเดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกันมาดูกันที่ตัวเจ็บตัวแบนก่อนทางฝั่งเจ้าบ้านยังมีตัวเจ็บอยู่ 3 ตัวนะดูรันวิลโมเร่แล้วก็เอมเรชานนะลงสนามไม่ได้นะแล้วก็วูฟนะแบ็คขวามีอาการบาดเจ็บในนัดเจอ ไบเยิร์นมิวนิกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็จะน่าจะลงสนามไม่ได้ทั้ง 4 ตัวเลยนะวูฟน่าจะลงไม่ได้ด้วยแหละเนาะส่วนทางฝั่งทีมเยือน ตัวเจ็บเยอะเลยนะ 5 ตัวแดงๆเลยฮาวิบานแมตต์ทาเกตเอเลียตแฮนเดอร์สันจาคอบเมอร์ฟี่อีซักนะก็เป็นตัวลุก 3 ตัวเลยนะทั้งอีซักจาคอบเมอร์ฟี่แล้วก็ฮาวิบานนะลงสนามไม่ได้โตนาลี่นี่ลืมไปเลยนะนู่นละปีหน้านะเนื่องจากโทษแบนนะส่วนสเวนบอตแมนกับแดนเบิร์นก็ไม่ฟิต 100% ก็น่าจะมีปัญหาเยอะอยู่เหมือนกันละสำหรับเอ็ดดี้ฮาวนะที่ มีตัวเจ็บหลายตัวเนาะทั้งกองหลังด้วยนะสเวนบอตแมนกับแดนเบิร์นก็ไม่ฟิตนะแต่คิดว่าน่าจะต้องลงละส่วนทางข้างหน้านี่จะหายไป 3 ตัวเลยอีซักจาคอบเมอร์ฟี่แล้วก็ฮาวิบานเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดู 11 ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้กัน ทางเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์นะ 4-3-3 นะโกเป็นโกเบลนะเซนเตอร์แบ็ก2ตัวใช้ชาร์ลอตเตอร์แบ็กกับแมตต์ฮุมเมอร์ทางฝั่งซ้ายเป็นเบเซเบียนี่นะทางฝั่งขวาเป็นไรซันลงมาแทนวูฟนะตรงกลาง 3 ตัวเป็นยูเลนบันเมชาแล้วก็ซาบีเซอร์นะข้างหน้า 3 ตัวเป็นดอนเยนมาเล่น กัปตันทีมนะมาโกร้อยแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นฟูลครุกเนาะส่วนทางฝั่งทีมเยือน 4-3-3 เหมือนกันเลยนะก็เป็นนิกโป๊ปนะเซนเตอร์แบ็กก็ต้องยังเป็นคู่นี้อยู่นะฟาเบียงชากับจามาลรัสเซลนะบอตแมนก็ยังไม่ฟิต 100% นะทิปเปียวันนี้ต้องโยกมาเล่นทางซ้ายนะแทนแดนเบิร์นที่ยังไม่ฟิต 100% ทางขวาก็ต้องใช้ลิฟลาเมนโตตัวดาวรุ่งลงมาเนาะตรงกลางชอนลองสตาฟบูโน่เกียมาเลสแล้วก็โจลินตันยืน ประจำการอยู่แล้วเนาะข้างหน้า 3 ตัวใช้ชุดเดิมเลยนะที่เล่นกับอาร์เซนอลเมื่อช่วงสุดสัปดาห์นะเป็นคาลัมวิลสันมิเกลอเมลอนแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนนะก็ยังไม่มีอีซักจาคอบเมอร์ฟี่ฮาวิบานเนาะก็เป็นชุดนี้มาก่อนแล้วกันนะอเมลอนวิลสันแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนเนาะเดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน วันนี้ราคาของคู่นี้เปิดมาเป็นราคาเสมอนะเสมอไม่มีน้ำด้วยนะคือเสมอ-10อะตอนเนี้ยราคาเป๊ะเลยเนี่ย 0.98 เท่ากันคือใครต่อรองเลยสำหรับคู่นี้เนาะแล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 เดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่เราดูกันมาเนาะไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper ขอมองไปทางทีมเยือนนิวคาสเซิลอีกทีนะด้วยมาตรฐานที่ผมว่าน่าจะดีกว่านะของนิวคาสเซิลในช่วงหลังๆนี้แล้วก็ดอร์ทมุนด์เนี่ยอาจจะเหนือกว่านิวคาสเซิลเมื่อนัดที่แล้วเนาะนัดที่แล้วบุกมาชนะได้1-0 แล้วก็ประสบการณ์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่อนข้างเหนือกว่านะสำหรับดอร์ทมุนด์แต่ว่าความจี๊ดจ๊าดความ เข้าใจกันของนักเตะชุดนี้ของทางดอร์ทมุนด์ผมว่าน่าจะน้อยกว่าของทางนิวคาสเซิลนะนิวคาสเซิล เล่นในฤดูกาลนี้ไม่ถึงกับแย่นะที่จะมีปัญหาก็คือเนี่ยนัดแพ้ไบรตันกับนัดแพ้ดอร์ทมุนด์นะนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาเลยนะสำหรับนิวคาสเซิลเนาะโดยยิ่งเฉพาะ2นัดหลังสุดเนี่ยเจอของแข็งทั้งแมนยูเจอทั้งอาร์เซนอลนะนิวคาสเซิลก็ชนะมาได้โดยเป็นที่สกอร์ clean sheet ด้วยนะวันนี้ก็น่าจะ run ฟอร์มที่ดีอย่างต่อเนื่องผมคิดว่านิวคาสเซิลต้องไปแก้เกมมาแล้วล่ะสำหรับเอ็ดดี้ฮาวเนาะเพราะนัดที่แล้วนี่แพ้คาบ้านมาเลยสำหรับนิวคาสเซิลเวลาเจอดอร์ทมุนด์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ผ่านมานะนัดที่3นะนัดนี้ก็คงต้องกลับไปแก้มาแล้วล่ะว่ามันเกิดปัญหาอะไรในนัดนั้นที่เกมรุกที่ ยิงได้อย่างต่อเนื่องนะก็ยิงไม่ได้ในนัดนั้นนะแพ้สกอร์ clean sheet ไปเลยนะแพ้1-0นะส่วนดอร์ทมุนด์ก็เพิ่งจะโดนหนักมาเมื่อสุดสัปดาห์นะก็จะยังล้าๆแล้วก็มีกำลังใจเสียไปหน่อยแล้วเพราะโดนเยอะเลยนะโดนเล่นในบ้านด้วยนะแล้วก็มาโดนบาเยิร์นอัดไป 4-0 ผิดกับทางนิวคาสเซิลนะที่กำลังใจดีกว่านะชนะอาร์เซนอลมา 1-0 นะวันนี้เล่นกันที่บ้านของดอร์ทมุนด์นะสนามซิกแนลอิดูนาพาร์คหรือเยลโล่วอลนะกองเชียร์ล้นหลามเหมือนเดิมแน่นอนนะแต่เชื่อว่านิวคาสเซิลน่าจะไม่สั่นนะวันนี้ราคาเสมอและเป็นเสมอแบบใครต่อรองนะไม่เสียน้ำเลยตอนนี้แทงใครก็ได้นะแต่ว่าผมยังมั่นใจมาตรฐานนักเตะมาตรฐานแผนมาตรฐานอะไรของนิวคาสเซิลมากกว่าของดอร์ทมุนด์นะวันนี้ขอเชื่อใจนิวคาสเซิลอีกทีเนาะวันนี้ราคาเสมอนะผมให้เลือกอยู่ไปทางทีมเยือนนิวคาสเซิล สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปนี้ก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง3แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง TikTok นะ ใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยวนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ